เขาหลงผิดเฉยๆครับเป็นผู้หลงผิด อย่าจับเพื่อนผมไปเลยครับอย่าจับเพื่อนผมไปเลย เขาเป็นคนดีนะครับเขาเป็นคนดีอย่าไปทำอะไรครับ เขามีไม่ถึงห้าครับ
ใส่กุญแจมือใส่กุญแจมือเรียบร้อย
เขาเสพไปเฉย
เช็ค
เสพไปเฉยครับเสพไปเฉย หลงผิดครับหลงผิด
นั่ง
สังคมควรให้โอกาสเขาครับ อย่าทำอะไรเพื่อนผมเลยครับสังคมควรให้โอกาส สังคมควรให้โอกาสเพื่อนผมนะครับเพื่อนผมเป็นคนดี
ในส่วนสามเจ็ดจากชุดชปที่สองเปลี่ยน สามเจ็ดสองเปลี่ยน ชุดชปที่สอง ขออนุญาตรายงานผลการปฏิบัติเปลี่ยน ชุดชปที่สอง สามารถ ตรวจจับคนร้าย ชื่อ ชาบชายหนึ่งรายชื่อ